นะฮะร้องไปก็ลุ้นไปนะครับ นะฮะ ลุ้นว่าไฟจะดับเปล่านะฮะ เป็นบรรยากาศใหม่ก็สนุกดีครับ ครับผม ขอบคุณครับ
มากับด็อกเตอร์นะคะพวงนี้นะ ของทีมบางกะปินะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ของสาวบางกะปิ
จบเพลงที่ 4แล้วนะคะ
อ่า
เราก็จะมีรายการ Happy Birthday น้องเหมือนกันนะ เชิญค่ะ เชิญแม่ตุ๋ยเชิญแม่แต๋ว
อ่า
เชิญแม่ ต้อยแม่
ตุ๋ยแต๋วต้อย
อ่า
เชิญเลยค่ะ
ตุ้ยไปเลยต้อย
นะครับ
เค้ก
เชิญทุกแม่
<laughs> ไปให้หมด
แม่คุณด้วย
นะครับ
เลยค่ะต่อเต่าค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เชิญแม่คุณแม่แต๋ว
เชิญทุกแม่เลยนะครับนะ
ค่ะขอเชิญแม่ตุ๋ยแม่พัชรินแม่สมจิตแม่อังคณาแม่มณีจันทร์ แม่อ่อนอินแม่เล็กที่วพรและแม่รัศมีค่ะเชิญค่ะ
ไม่ได้เรียกแม่
แม่แจงขึ้นทีหลังค่ะ เดินมาฝั่งนี้ด้วยนะคะ รูปหัวใจจะอยู่ข้างหน้าค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็มีสัญญาใจกันใช่ไหม เขามีสัญญาใจเพลงอะไรนะเพลงกุหลาบแดง
ร้องด้วยกันร้องด้วยกัน
ร้องด้วยกันนะ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ตบมือให้สิแม่จ๋า มอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมคิดถึงมาก
หวาน ปากหวานอย่างเนี้ย
อันนี้นอกจากไฟดับแล้วแอร์ดับด้วยป่ะครับ
แอร์ดับด้วย น่าจะลด แจงให้พี่ตุ๋ยต้องอวยพรน้องนะเราจะเปิด Happy Birthday ก่อนเปิดเพลงให้ เจ้าหน้าที่เค้กน้อง
Birthday ไรอันนะคะอันนี้
อ่
ไรอัน
รอบนี้ Birthday ไรอันนะคะ
เค้กนะ
โรงแรมเมโน Happy Birthday
เซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับโอ้
สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
ขอบคุณมากครับ แม่เปลี่ยนมาฝั่งนี้บ้างก็ได้ครับนะฮะอ้อมข้างหลังก็ได้ครับ แม่ แม่ น้องโบน้องโบ แม่เดือนไม่มาโบก็เก็บของแม่เดือนเลย นะ
เดี๋ยวเพลง Happy Birthday แล้วเราก็จะมีเพลงเพื่อน้องไรอันด้วยนะคะที่
มา
FC อีสานแต่งให้เพื่อน้องโดยเฉพาะ
จ๋า
เขาจ้าง
โอ้ไปแต่งให้ด้วย
วันนี้เลยค่ะ
<laughs> แม่ก็ เชื่อหนูเด้ ขอพรนานนะคะ รวยๆปังๆนะครับ
ถึงผู้ค่ะ
เ
ขอบคุณมากครับโอ้ยเค้กสวยมาก
ขอให้ลูกชาย
สวยมากครับสวยมากครับ
ไปพ่นใส่เค้กเด้อนั่นน่ะ
ของแม่แม่ พ่อพ่อ
ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้ปังๆอ่ะ
ทุกท่านนะคะ
<laughs> เดี๋ยวฟุ้งเข้าไปใส่เค้กเต็มเลย
ขอให้ลูกชายของเรา จงมีอายุมั่นขวัญยืน อยู่กับแม่แม่นานๆ ที่สำคัญลูกจะต้องดูแลสุขภาพนะลูกนะ
ครับ
ต้องกินและต้องนอนเป็นเวลาแม่แม่อีสานเป็นห่วงมาก
ขอบคุณครับ
วันนี้พวกแม่แม่ก็มาทำ ฉลองวันเกิดให้ล่วงหน้าแล้ว จริงๆแล้วก็อยากจะไปวันที่23 24ตรงกับวันงานของลูกแต่ก็ไปไม่ได้ นะคะเอาไว้วันนี้ก็เต็มที่เลยนะลูกนะขอให้ลูกเป็นที่รักของทุกๆคน ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองลูกตลอดไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ตั้งเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้งเดี๋ยว
ค่ะ
เค้กน่ารักมาก
หมุนเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีเพลง น้องคะเราจะมีเพลงที่ FC อีสานเราแต่งมาเพื่อน้องไรอัลนะคะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลงก่อน
นับหน่อยค่ะแม่แม่เขาจะ
หนึ่ง สองสาม ไม่หมุน
ต่อไปร่วมกันร้องเพลงนะคะคุณอุไร FC อีสานแต่งเพื่อน้องโดยเฉพาะค่ะร่วมกันร้องทุกคนนะคะ
แต่งเพื่อน้องเราร้องเป็น
มอบรักฝากไปจากใจดวงนี้
อ่า
ในนาม FC ต่างก็มีรักยิ่งยิ่งใหญ่ เฝ้าคอยเพื่อกูลใช้ทุนด้วยแรงแห่งใจ เส้นทางจะห่างเพียงไกล ร่วมเดินไปไม่มีโรยรา มอบรักจากในมาลัยทุกพวง ติดตามทางทวนใจทุกดวงล้วนมีคุณค่า อยู่เคียงข้างกัน ทุกวันไม่จางห่างตา ตราบจนถึงวันข้างหน้า ไม่ร้างลาจากหน้า เวที ด้วยรักจาก FC ทั่วถิ่น ให้เธอโบยบิน ด้วยแรงและใจที่มี ช่วยกระพื แรงลมใต้ปีกที่มีให้เธอนี้โด่งดังนาน เฝ้ารักเฝ้ารอหน้าจอทุกวัน คือคนสำคัญ หัว กันจะยังคงที่ ขอจงมั่นใจ เชื่อในคำว่า FC ตราบลมหายใจที่มี รักเธอคนนี้ ไม่มีลืมเลือน
อุไรนะคะ แม่อุไรเป็นคนแต่
เพราะมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
งกลอนประจำเพจเราเลยค่ะ
โอ้โหซึ้งมากไม่น้ำตาคลอแต่ไม่อยากร้องไห้เดี๋ยวจะร้องเพลงไม่ได้
ร้องเถอะค่ะ
นะ
ยังดีค่ะร้องเพลงเสียงดี
เพราะมากนะคะมีความหมายนะคะ
อยากร้องเพลงแต่ว่ายังไม่อยากร้องไห้ฮะ เหลือหลายเพลงเดี๋ยวไม่ไหว นะฮะขอบคุณมากๆครับน่ารักมากๆเลยรักทุกคนนะครับขอบคุณจัดงานให้แล้วก็แต่งเพลงให้ด้วยนะครับผม ลำดับต่อไปครับ
เป็นพิธีกรเองไปเลยจ้ะลำดับต่อไปนะคะ
อ่าครับผม
ขอเชิญเจ้าภาพนะคะมอบมาลัยนะคะ
อันนี้มาลัยส่วนตัวแม่แต่ว่ามอบให้น้องไรอันนะคะต่อไปแม่
สละสละสละ
แถมสายสะพายให้เลยจ้าสละตำแหน่งไปจ้า
สละตำแหน่งซะแล้วแม่แต๋ว เธอแอดมินค่ะเธอต้องเป่าแคนไปนะเธอจะโยนไปเฉยๆไม่ได้
ขอบคุณครับ
ต่อไป แม่ไก่จากเดนมาร์กค่ะ มอบสายสะพายนะคะ
แม่ไก่มาจากเดนมาร์กอาจารย์
แม่ไก่มา2 สัปดาห์สำหรับน้องไรอันเท่านั้นค่ะ มาจากเดนมาร์กนะคะ
มาไทยแค่2 สัปดาห์นะคะเพื่อน้องไรอันเท่านั้น จะกลับในวันที่27
แอดมินนะคะ เอ้ยตายแล้วค่ะ อันนี้แอดมินชื่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้แม่ไก่พกมาเยอะเลยแม่ไก่พกมาเยอะเลย
ขอบคุณครับแม่ เก็บแล้วเก็บแล้ว ขอบคุณครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แม่ไก่คะถ้าน้องไปเดนมาร์กแม่ไก่โอเคไหม ชวนเฮียเลี้ยงไปเดนมาร์ก
ขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่
ต่อไปอันนี้เป็นแอดมินนะคะคุณอังคณานะคะ
อ่ะ
ชื่อเหมือนแม่อังแต่ว่าอังคณาเทศนา
ได้ได้ ครับ
เป่าแคนไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะน่าจะเป่าขลุ่ยเก่งกว่านะ เสียงแคนแทนใจค่ะลูก หมดหรือยังคะใครจะให้ร้องเชิญเลยนะคะให้หมดหรือยังคะ
เป่าไม่เป็นเป่าไม่เป็น
ให้หมดหรือยังคะ
ไปดูหนังอยู่ โอเคไปเป่าเล่นก่อนกลับขึ้นเครื่อง
ต่อไปเราจะมอบเสื้อ ฟรีนะคะ เสื้อสวยมาก จัดทำโดยคุณครูแจงนะคะแม่แจงโชว์เลยค่ะแม่แจงคนนี้เก่งมากค่ะคนนี้ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
สาวตาหวานสกลนครค่ะทำคนเดียวด้วยค่ะ
สวยงามค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหสวยงามมาก
ขอบใจนะพี่สาว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
50,000ค่ะ แม่ หนูนับไม่ได้นะจ๊ะ500,000นะ หาเอวไม่เจอ แม่บอกเต็มไปด้วยมาลัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ จ้า
เดี๋ยวฮักมาอีกแล้วเดี๋ยวฮักมาอีกแล้ว
จ้
แม่
คนทำอะไรนะคะสวยๆแม่แจงค่ะคุณครู
า
แจก
สอนภาษาอังกฤษนะคะเขาจะพูดภาษาไทยได้ไม่ชัดค่ะ
ครูหาไทยรัฐสมดี
นี่ผู้เขาโอเคยังไทยแท้เลยครับ ขอบคุณครับ นี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ ปล่อยเดอะฮักเดินบนเวที
อันนี้คุณแม่รัศมี
<laughs> ของเล่นของเล่น
นี่ผมจะเอาไปขายแล้วนะที่บ้านมีอีก 3-4 ตัว มันเต้นได้ครับเนี่ย อีกหน่อยมันจะเต้น นี่เต้นอย่างนี้จ้า แต่ว่าเล่นบ่อย ติดด้วยทานหมดทานหมด ขอบคุณครับ ไปดู โอเคครับ
พอดุใคร
ขอบคุณมากครับแม่ปากหวาน
พอดุใคร <laughs> แอร์มันดับบ่อยไงแอมก็เลยไม่ทำความเย็นด้วย
อ่ะ
ไฟตกไม่ตก
ขอบคุณครับ นะฮะ ไฟตกไม่ตก เดี๋ยวผมจะตกเวทีนะฮะ ขอบคุณครับจ้า
ตามเข้าแถวถ่ายรูป
โอเคขอบคุณครับ ครับ ครับ
แม่มองกล้องหน่อยค่ะ พี่ต้องเอามือมา
โอเค ครับ
แถวยาวแล้วจ้ะ
ไปดูต่อป่ะ
ครับ
ขำแห้งมาก
เอาปากดิ
ไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้จะไม่ยุ่ง
ครับ
เรื่องนี้เราจะไม่ยุ่ง
ทำไมคะคุณอังคณาทำไมคะ
หนาวไม่ต้องพัดเลย
ลูกดิฉันร้อน
ครับ
ขอพูดนะคะแต่ละแม่เดินทางมาจากไกลทุกคนเลยนะคะ
ครับ
นครพนมสกลนคร เลยหนองบัวลำพูขอนแก่นนครราชสีมา
อยากเห็นด้านหลัง
บุรีรัมย์มหาสารคามแม่แอลโอ้ย
ครับ
ฉันก็ลืมเธอ
มาไกลๆนะคะหลายจังหวัดในภาคอีสาน
แม่จ๋ามองกล้องหน่อยค่ะ
ฉันลืมเธอแม่ ต้องถามใช่ไหม
ครับ
เออ ถ่ายเลย เราถ่ายรูปหมู่กันดีไหมถ่ายรูปหมู่ข้างหน้าไหม
ครับ
ถ่ายเนาะ ถ่ายแล้วออกถ่ายแล้วออกนะคะ
ครับ
สาวร้อยเอ็ดสาวกาฬสินธุ์โอ้โห
เชิญครับ ครับ
ออกเลยค่ะ แม่จ๋ารีบๆหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
ใครที่ยังไม่ถ่ายขึ้นไปถ่ายได้ค่ะแต่คนที่ถ่ายแล้วก็อยู่หลังๆก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรค่ะ
สาวโคราชค่ะ แม่ต้อยสาวโคราช สาวเบงสาวร้อยเอ็ด สาวร้อยเอ็ด
ครับ
สาวสกลค่ะ สาวขอนแก่นค่ะ
ทำไมอันนี้
ครับ
เงียบจัง
เออไม่มีใครให้ค่าข้าวต้มมัดเลยวันนี้จะได้ไม่จ่ายค่าข้าวต้มมัดนี้วันนี้
สาว
แม่ขา
มีอยู่ 1,100 เดียวนะแม่นะหนูง่วงนอนอีกแล้วหนูขี้เกียจพูดอีก
แม่ขาถ่ายแล้วก็รีบออกนะคะเหมือนเรารับปริญญานั่นแหละลูก
ครับ
รับปริญญานะคะ
แล้วเนี่ย
รับปุ๊บเดินปั๊บรับปุ๊บเดินปั๊บเลยค่ะเพราะว่าน้องจะเสียเวลา
เป็นอาการง่วงนอนนะตอนนี้เลยนะคะ ปกติบ่าย 2กำลังเดินทางเนาะงานเลยอะ
สุดท้ายค่ะ
กำลังจะแบบหลับในรถไง
ครับ
ง
ค่ะค่ะ จ้ะแม่ขาอย่าเพิ่งออกเข้ามาค่ะอย่าเพิ่งเข้ามาค่ะ
ครับ
ถ้าอยากได้ภาพเดียวอย่าเพิ่งเข้ามานะคะ
านนี้งานบ่ายนะคะเลยง่วงเดี๋ยวกลับห้องนอนแล้ว
มองกล้องกลางค่ะกล้องกลางจะสวย
บอกเครื่องก่อนจะกลับนะคะ3 ทุ่ม
จ้ะเพราะว่าน้องจะเสียเวลาค่ะ เราจะได้ไม่ได้ฟังเพลงน้องจบ
สุดท้ายพี่คุณนะคะสุดท้ายที่พี่คุณ
คนไม่เยอะนะคะวันนี้คนไม่เยอะแค่60คนนะ
ตัดที่พี่คุณเลย
ครับ
เพราะมีโต๊ะเค้กไปขวางก็เลยเดินลง
ผู้การไม่มาเหรอคะ แม่จุ้ยผู้การไม่มาเหรอคะ
ครับ
แจงเราถ่ายตอนนี้ให้จบเลยไหมแจง เสร็จยังถ่ายอ้อถ่ายแล้วถ่าย
ใครจะให้ค่าข้าวต้มมัดแจ้งนะคะตอนนี้มีอยู่1,100นะคะต้องแจ้งหน้าไลฟ์เท่านั้นนะคะเพราะหนูเอามือถือมาเครื่องเดียวนะคะค้างคืนไหมไม่ค้างนะคะกลับ3 ทุ่มค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
เป็นกลางคืนที่เมืองนอกนะคะ ขอบคุณแม่ปานีนะคะ
ครบแล้วไหมจ๊ะ
ยายนี100 เหรียญขอบคุณนะคะ โอนแล้วแจ้งหนูนะคะ เงินเข้าเดี๋ยวหนูบอกนะคะ
โอเคครับมาไหลยาวเลย
เมื่อวานยังไม่พออีกเหรอคะ